สวัสดีครับผมจากร้าน โอซี มิวสิค นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักกับกีตาร์หลังเต่าตัวนี้สักหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับไม่มียี่ห้อนะครับ ผมถือว่าเป็นของร้านแล้วกันนะครับ เป็นยี่ห้อร้านเลยนะครับ ซาวเสียงเป็นหลังเต่าไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราให้ฟังซาวเสียงกันนิดนึง ผมเจาะเองอะไรเองเรียบร้อยหมดนะครับ รวมถึงการ set up ด้วยนะครับ เราทำเองหมด เพราะฉะนั้น ยี่ห้อไม่มีก็ถือเป็นยี่ห้อร้านแล้วกันนะครับ หรือว่าใครอยากจะเอาไปแล้วอยากจะได้ยี่ห้อนะครับ ก็ไปสั่งทำยี่ห้อได้ หรือว่าถ้า สั่งทำแต่ตัวสติกเกอร์มาก็ได้ ตัวสติกเกอร์ยี่ห้อมาเดี๋ยวผมมาแปะติดให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมขาย 2,990 บาทนะครับ เดี๋ยวมีกระเป๋าแถมให้ด้วย นะ มาลองฟังเสียงกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคร่าวๆ นะฮะอย่าเล่นเยอะนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เอาแค่พอคร่าวๆพอนะครับ เอาไว้เดี๋ยวแต่งเพลงเองแล้วค่อยว่ากัน ตอนนี้ไม่ได้แต่งเพลงเองเล่นเพลงชาวบ้านก็อย่าไปเล่นเยอะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่ะคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหลังเต่าไฟฟ้านะครับ คิดว่าน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เสียงดีแค่ไหน โอเค ขอบคุณครับ สนใจสอบถามได้ที่ โอซี มิวสิค ทั้งสองสาขานะครับ จันทบุรีและภูเก็ตนะครับ สาขาจันทบุรี 0839077863 นะครับ หรือ Facebook โอซี มิวสิค เลยนะครับ โอซี มิวสิค สาขาจันทบุรีนะครับ แล้วก็ อีกเพจหนึ่งก็จะเป็น โอซี มิวสิค เหมือนกันนะครับ จริงๆก็ถามได้ทั้งสองสาขานั่นแหละครับ นะครับ แล้วแต่ว่าเดี๋ยวก็เราก็จะลิงก์กันเองนะครับว่าลูกค้าอยู่ใกล้ตรงไหน ใครอยู่ใกล้สาขาไหน หรือว่าจะต้องจัดส่งยังไงเนี่ย เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกับลูกค้าเองนะครับ ได้ติดต่อกับลูกค้าเลยนะครับผมก็ พร้อมจะส่งทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศพูด นะครับ ยังมีอีกหลายแบรนด์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yamaha นะครับ Kazuki Enya Great Bennett นะครับ Better Kimi Takamine นะครับ ใครชอบ Takamine เดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ